เอามารอขบวนรถเร็วจากกรุงเทพมหานครนะครับ ออกจากกรุงเทพประมาณเจ็ดโมงสิฮอดห้วยทับทัน สี่โมงยี่สิบอีกจักหน่อยรถขบวนรถเร็วสิมาฮอดแล้วพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ของพี่น้องที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร แล้วก็สิเดินทางต่อไปที่จังหวัดอุบล อีกสักครู่อีกจักหน่อยรถก็สิมาฮอดแล้วพี่น้อง ไฟมาแล้วพี่น้องเห็นแนมเห็นมาไกลๆครับ รถขบวนเร็วจากกรุงเทพมหานคร
ได้ก็ถามตลอด
หืม
พระนี่มาแต่แต่เช้า
ครับ
จะมีเห็นดุเลย
<laughs>
แต่เช้า
เออเดี๋ยวสิถามให้นะครับ
ถามมันมีหยังเห็นดุเลย
ครับ รถขบวนเร็วจากกรุงเทพมหานคร ต่อไปที่อุบลถึงนี่ก็ หกโมง ยี่สิบนาทีครับ สิบหกนาฬิกา ยี่สิบนาที มาแล้ว
ที่ขอบชานชาลาที่หนึ่งบ้านที่หนึ่งไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถครับ โปรดทราบครับที่นี่สถานีห้วยทับทันครับที่นี่สถานีห้วยทับทันปลอดผู้โดยสารออกจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของ และสัมภาระของท่านที่นำติดตัวลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยครับต่อเทียบจากชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขบวนที่หนึ่งสามห้าครับรับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีอุบลราชธานี มีตั๋วใช้การโดยสารเป็นที่เรียบร้อยขึ้นใช้การโดยสารบนขบวนรถครับ
บรรยากาศของคนรถลงรถจากที่สถานีไฟห้วยทับทันครับพี่น้อง
ต่อผู้โดยสารหนึ่งคนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ออกจากสถานีห้วยทับทันไปแล้วอยู่รับส่งท่านผู้โดยสารสถานีอุทุมพรพิสัยสถานีศรีสะเกษเป็นสถานีต่อไปครับ
ให้เบิ่งบรรยากาศรถไฟตอนค่ำๆนะครับเอาเดินทางสัญจรปลอดภัยช่วงปีใหม่พี่น้อง